สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีตังนับตังถุงเงินถุงทองแมวบ้านหรรษาค่ะพี่น้องเอฟ
แม่คะ อ่านแก้วกาแฟของหนูหน่อยสิ
ซี
ได้อยู่แล้ว
มือนี้ก็มาเบิ่งความวุ่นวายนะคะ แม่ปอก
แม่เห็นร่างคนสองคน
ข่าอยู่
คนที่เป็นแม่และลูกสาว
มากวนแม่แล้วล่ะค่ะ
พวกเขากำลังกอดกัน พวกเขากำลังกอดกันอยู่
I went
แม่ขอโทษจริงๆนะ หนูรู้
I เออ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 
จริงๆแล้วแม่เห็นอะไร ไม่เห็นเลย ไงนะ
เออเออ
นี่แกคิดจริงเหรอว่าจะหาคำตอบจากแก้วกาแฟนี่ได้
หนึ่งสองสามสี่
ผมจะเข้าไปก่อน โอเค
โอ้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 เฮ้ย
จอห์นเหรอ
นี่บ้านคุณเหรอ
ใช่สิแน่นอนนี่บ้านผม
โอเค
เกิดอะไรขึ้นมีคนไปที่หน้าผาหรือเปล่า
เอ่อ
ใครกันคะ
ไม่มีอะไรหรอกที่รักเขามาคุยด้วย
เรื่องอันนาหรือเปล่า
ไม่ไม่เข้าบ้านไปเถอะ
อืมที่จริงแล้วใช่ครับ
หมายความว่าไงคุณเจอเธอเหรอ
อืม
เธอเป็นไรไหมคะ
เธออยู่ที่บ้านของผมอะ
ที่บ้านคุณเหรอบ้านของเขาอยู่ที่ริมหน้าผา
โอ้พระเจ้าช่วย
คุณพูดอะไรเนี่ยจอห์น
เปล่านะคือ
คุณพูดอะไรเนี่ยจอห์น
ไม่ได้พูดอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่
จอห์นคุณพูดอะไร ลูกสาวผมอยู่ไหนลูกสาวผม
คือคือผม
หนูอยู่นี่
อยู่ที่ไหน
หนูอยู่นี่แล้วพ่อ จอนเขาช่วยชีวิตหนูไว้
เออ
อิสมินี
หนูขอโทษ
ขอโทษงั้นเหรอขอโทษงั้นเหรออย่ามาขวางผมนะจอห์นอย่ามาขวางทางผม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ผมไม่ได้ช่วยเธอจากผาเพื่อจะให้คุณมาจัดการเธอที่นี่
อย่ามาสอนผมผมเป็นพ่อเธอ
งั้นก็ทำตัวให้เหมือนหน่อยเธอยังเด็กเธอทำพลาดได้
นี่มันไม่ใช่ทำพลาดจอห์นนี่มันเป็นหายนะแล้ว
หลานของฉันเขาไม่ใช่หายนะหรอกนะ
อิสมินี
ไว้คุณค่อยกลับมา ตอนที่ใจเย็นลงกว่านี้ดีกว่า
แล้วผมต้องไปอยู่ที่ไหนต้องไปไหน
สี่ห้าหก
อะไร
หนึ่งสองส
โอ้ทีนี้คุณอยากทำรั้วขึ้นมาแล้ว ชนหน่อย คุณตา
ไม่เอาหน้าไอ้บ้าเอ้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวผม
ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น และผมขอให้เป็นแบบนั้นดีกว่า
ทำไมมันมีอะไรเหรอน้องสาวผมดีไม่พอสำหรับคุณงั้นเหรอ
ผมอยู่กับเซียตอนที่เธอมาถึงที่นี่
โอ้ no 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 no
อ้าว คุณทำมันพังด้วยตัวเองทั้งนั้นไม่ใช่ความผิดน้องสาวผมเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปขังแล้วนะดื้ออะดื้อดื้อดื้อ
แล้วเธอก็ทำพาสต้าอร่อยจริง
อ่า แล้ว คุณจะเอาไงต่อ อยู่บนนี้คนเดียวกับไอ้รั้วยักษ์นี่ตลอดกาลอย่างนั้นเหรอ
ๆไม่ได้หรือไง
คุณต้องการผู้คน เราทุกคนแหละไม่ว่าจะยอมรับหรือเปล่า คุณว่าทำไมพวกเขาถึงขึ้นมาโดดผานี่ล่ะ จากทุกผาที่มีในเกาะพวกเขามาหน้าผาที่มีบ้าน ส่วนคุณ มีเกาะเยอะแยะทั่วโลกแต่คุณมานี่ ว่าไง อะไรนะ เมื่อไหร่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนากำลังจะคลอด เธอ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 กำลังจะคลอด ผมยังไม่พร้อมกับเรื่องนี้เลยมันเร็วเกินไป ผมเพิ่งจะรู้ว่าเธอกำลังท้องเมื่อเช้านี้เองนะผมต้องการเวลาเธอต้องการเวลาแล้วเธอจะทำยังไงเธอยังเด็กเกินไปเธอยังเป็นหนูน้อยอยู่เลยหนูน้อยของผมหนูน้อยกำลังมีหนูน้อยแล้ว
เธอไม่เป็นไรเธอมีคุณไง
เฮ้ยระวัง โอ้ย
โอ้บ้าจริง ยังไม่ตายอีกเหรอเรา
เอาจริงเหรอ ดอกไม้เนี่ยนะ ลูกโป่งเหรอ
ดึงดึง
คุณทำได้แค่นี้เหรอ คุณพลิกชีวิตฉันหน้ามือเป็นหลังมือ ทำฉันขายหน้าต่อหน้าทุกคนที่ฉันรู้จักทำร้ายความรู้สึกลูกฉัน
มันไม่
แล้วสิ่งที่คุณคิดได้ คือช่อดอกไม้โง่ๆเนี่ยงั้นเหรอ
คือมันไม่ใช่
คุณควรออกไปข้างถนนเพื่อขอร้องให้ฉันยกโทษให้ เพราะว่าฉันไม่เคยคิดทำร้ายคุณเลย แต่คุณล่ะ คุณตั้งใจทำให้ฉันใจสลาย
แม่ปอกข่าอยู่ก็มาดื้อกัน
งั้นก็เชิญเก็บ
วิ่งผ่าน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 
ไอ้ดอกไม้โง่ๆนี่ไปซะ
ดึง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 อะดึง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 อะดึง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  ดึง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  ไม่น่าเชื่อนะคะแค่นี้ก็สะกด สะกดสายตาพวกแกได้แล้วพวกเจ้าได้แล้วกัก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 
มันไม่ใช่ของคุณ นี่ของแอนนา ลูกสาวของมาโนนี่เธอเพิ่งจะคลอดลูก
อ๋อ ใช่อันนาแน่นอน เออฉันรู้ ฉันเป็นคนทำคลอดเอง
อ่าผมขอโทษด้วยนะ
ถุงเงินถุงทอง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 
อีกไม่นานผมจะไปแล้ว คุณจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องผม ไม่อีกแล้ว มีโอกาสสำคัญรอผมที่อเมริกาแล้ว ผมว่ามันน่าจะช่วยทำให้ผมดีขึ้นได้
คุณจะไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเรื่องของเมลิน่าล่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
เออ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 
ก็เปล่า โชคดีนะ กับโอกาสครั้งใหญ่ของคุณ
ไง นี่ครับ เป็นยังไงบ้างหนูน้อย
โอเคค่ะ
ว้าว ดูผลงานตัวเองสิ
คุณอยากจะอุ้มดูไหม
โอ้ <laughs> ไม่ละ
ขอละฉันอยากให้อุ้มนะ
โอเค ก็ได้ โว้วโอ้พระเจ้าช่วย เขาเหอะเขา perfect เลย
เราตัดสินใจว่าจะให้เขาชื่อยันนี
ภาษากรีกแปลว่าจอห์น
ไง ผมเอ่อมาหาเมลิน่า
ทำไม จะไปไปมามาตามใจแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมรู้
นี่มันครอบครัวของฉัน นี่มันครอบครัวของคุณด้วย
ผมรู้ ผมรู้
จอห์น
เฮ้
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ อย่างแรกเลยคือผมผมต้องขอโทษด้วยที่หายตัวไป และคืนนั้นคืนที่แย่มากๆที่ร้านเหล้า
มาเร็ว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันเป็นสิ คือ ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าต้องกลายเป็นพ่อยังไงชั่วข้ามคืนและผมจะจะพยายามทำให้ดีขึ้น
โอเค
อืมแล้วอย่างที่สอง คืออยากจะขอให้ช่วยและขออนุญาตด้วย ไว้เราค่อยทำมาทีหลังดีกว่า
มันต้องทำตอนนี้แหละ พวกเราต้องไปทำงานต่อหลังจากนี้
คือ เปลี่ยนใจแล้วดีกว่านี่มันนี่มันโง่ชัดๆเลย
ไม่โง่หรอกนะ นี่โรแมนติกออก
คือแค่สองคำยังสับสนเลยนี่ออกเสียงคำพวกนี้ไม่ได้ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ
ซ้อมมาทั้งวันแล้วนี่นาทำได้แน่ เดี๋ยวทางนี้ช่วยอีกแรง เคยเล่นใน arena ต่อหน้าคนเป็นพันมาแล้วนะ
ก็พวกนั้นไม่ใช่คนนี้ มารี